สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช่องข่าว สามหกห้า นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่เอ่อกำลังตึงเครียดอย่างมากในทะเลจีนใต้ และก็ทะเลจีนตะวันออก เรื่องนี้อาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องการทหารไกลตัวนะครับ แต่พอเราได้ดูข้อมูลแล้วจะเห็นเลยว่ามันส่งผลกระทบต่อภูมิภาคเราโดยตรงเลย วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณคมกฤษเกียรติดุริยกุล ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายที่จะมาช่วยอธิบายเรื่องที่ซับซ้อนนี้ให้เราเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมหลายท่านอาจจะเคยได้ยินข่าวเรือรบจีนอะไรแบบนี้นะครับ แต่ภาพที่เกิดขึ้นจริงในน่านน้ำฟิลิปปินส์ตอนนี้เออมันรุนแรงกว่านั้นมาก อยากให้เริ่มตรงนี้ก่อนเลยครับว่า สถานการณ์ที่น่านน้ำฟิลิปปินส์ในตอนนี้มีความน่ากังวลอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ถ้าให้เริ่มจากตรงนั้นนะคะ คือภาพที่ออกมามันมันน่าตกใจจริง ๆ มีเรือรบของจีนจำนวนหลายร้อยลำเลยค่ะ เข้าไปในน่านน้ำของฟิลิปปินส์
หลายร้อยลำเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย ซึ่งในแหล่งข้อมูลบางแหล่งเนี่ยเขาใช้คำเปรียบเทียบเลยนะคะว่า มันไม่ใช่แค่การลาดตระเวนธรรมดา แต่เหมือนการตั้งขบวนเรือที่หนาแน่นมาก จนเหมือนกับเป็นกำแพงเหล็กเคลื่อนที่กลางทะเลเลยค่ะ
กำแพงเหล็กเคลื่อนที่ โอ้โห แค่ฟังก็เห็นภาพแล้วครับ แล้วเป้าหมายของเขาคืออะไรครับ คือต้องการจะสู้รบเลยหรือเปล่า
เออไม่ใช่การสู้รบโดยตรงค่ะ แต่มันคือการแสดงแสนยานุภาพเพื่อเอ่อเพื่อกดดันทางจิตวิทยามากกว่า มันคือความพยายามที่จะสร้างความจริงใหม่ขึ้นมาค่ะ
ความจริงใหม่
ใช่ค่ะ คือการทำให้ดูเหมือนว่าจีนมีอำนาจควบคุมพื้นที่บริเวณนั้นจริง ๆ โดยการไปปรากฏตัวอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วทางฟิลิปปินส์เขารับมือยังไงครับ ในเมื่อกำลังทางเรือก็น่าจะต่างกันเยอะ
กองทัพเรือของฟิลิปปินส์ก็ยังคงยืนหยัดนะคะ แต่ก็อย่างที่ว่าค่ะกำลังมันต่างกันมาก ทุกอย่างเลยต้องทำอย่างระมัดระวังที่สุด เพื่อไม่ให้สถานการณ์มันบานปลายไปมากกว่านี้ค่ะ
ครับผมฟังดูน่ากังวลมากเลยนะครับ ทีนี้นอกจากที่ฟิลิปปินส์แล้ว ผมทราบมาว่าทางตอนเหนือขึ้นไปอีก ที่ทะเลจีนตะวันออก ก็มีความตึงเครียดไม่แพ้กันเลย ระหว่างจีนกับญี่ปุ่น เรื่องราวตรงนั้นเป็นยังไงครับ
ตรงนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ เป็นความขัดแย้งบริเวณหมู่เกาะเซงกากุ
ครับ
ที่จีนจะเรียกว่าเตี้ยวหยี เกาะมันเล็กๆนะคะ แต่ว่ามีความสำคัญทางยุทธศาสตร์สูงมาก
แล้วยุทธวิธีที่จีนใช้กับญี่ปุ่นนี่เหมือนกับที่ใช้กับฟิลิปปินส์ไหมครับ
ไม่เหมือนกันซะทีเดียวค่ะ เพราะคู่ต่อสู้คือญี่ปุ่น ซึ่งมีกองทัพที่แข็งแกร่งกว่ามาก จีนเลยต้องใช้ยุทธวิธีที่เอ่อแยบยลขึ้น ที่เรียกว่ายุทธวิธีหั่นไส้กรอกค่ะ
ยุทธวิธีหั่นไส้กรอก ชื่อน่าสนใจมากครับ มันคืออะไรครับ
ว่าง่ายๆก็คือการรุกคืบทีละเล็กทีละน้อยค่ะ คือรุกเข้าไปทีละนิดๆอย่างต่อเนื่อง แต่ละครั้งที่รุกเนี่ยมันจะเล็กน้อยมาก จนอีกฝ่ายรู้สึกว่าถ้าตอบโต้รุนแรงกลับไปมันจะไม่คุ้ม
อ๋อ
แต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ อิทธิพลของจีนมันก็จะค่อยๆ ครอบคลุมพื้นที่ไปเอง เหมือนเราหั่นไส้กรอกไปทีละแผ่นบางๆ จนหมดชิ้นนะคะ
เข้าใจเลยครับ มันเป็นการบีบให้ญี่ปุ่นตกอยู่ในสถานการณ์ที่เอ่อกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ถ้าตอบโต้แรงไปก็ดูเป็นฝ่ายรุนแรง แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยก็เท่ากับเสียพื้นที่ไปทีละนิด
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วญี่ปุ่นเขาก็ไม่ได้ยอมนะคะ เขาก็แสดงท่าทีที่แข็งกร้าวกลับไปเหมือนกัน แล้วก็ได้นำสิ่งที่เรียกว่านักฆ่าเงียบออกมาใช้งานด้วยค่ะ
นักฆ่าเงียบ โอ้โห ยิ่งฟังยิ่งน่าสนใจครับ นักฆ่าเงียบที่ว่านี้คืออะไรครับ
คืออาวุธที่น่าเกรงขามที่สุดของญี่ปุ่นในตอนนี้ มันไม่ได้อยู่บนผิวน้ำค่ะ
ไม่ได้อยู่บนผิวน้ำ
ใช่ค่ะ แต่อยู่ใต้ทะเลลึก นั่นก็คือกองเรือดำน้ำของเขานั่นเอง
เรือดำน้ำ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะกองเรือดำน้ำชั้นโซริว แล้วก็ชั้นไทเงะรุ่นใหม่ล่าสุด คือในวงการเขาจะเปรียบเทียบกันเลยว่าเป็นเหมือนนักล่าล่องหน หรือนินจาใต้ทะเลเลยค่ะ
นินจาใต้ทะเล อะไรที่ทำให้มันพิเศษขนาดนั้นครับ
คือจุดเด่นของเรือดำน้ำญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่เรื่องของจำนวนนะคะ แต่เป็นเรื่องของคุณภาพ และที่สำคัญที่สุดคือความเงียบค่ะ
ความเงียบ
ใช่ค่ะ มันมีเทคโนโลยีที่ทำให้สามารถปฏิบัติการอยู่ใต้น้ำได้นานมากๆ นานเป็นสัปดาห์สัปดาห์เลย โดยที่ไม่ต้องโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำเลย
โอ้โห
ค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีที่ว่าก็คือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทำให้มันตรวจจับได้ยากมากๆใช่ค่ะ
คือแทบจะหาไม่เจอเลย
ในสงครามเรือดำน้ำเนี่ยความเงียบคือชีวิตเลยนะคะ
อืม
ใครที่ส่งเสียงออกไปก่อนก็เหมือนการบอกตำแหน่งของตัวเองให้อีกฝ่ายรู้ ซึ่งญี่ปุ่นมีความสามารถที่เหนือกว่ามากในจุดนี้
ครับผม
เรือดำน้ำที่ตรวจจับไม่ได้แบบเนี้ยแค่ลำเดียวก็สามารถจมเรือรบขนาดใหญ่ที่มีมูลค่ามหาศาลได้ด้วยตอร์ปิโดแค่ลูกเดียว โดยที่เป้าหมายอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่ากำลังถูกโจมตี
ฟังดูน่ากลัวมากเลยนะครับ เป็นความได้เปรียบที่มองไม่เห็นจริง ๆ เอาละครับที่เราคุยกันมาทั้งหมด ทั้งเรื่องที่ฟิลิปปินส์ เรื่องที่ญี่ปุ่น ดูเหมือนว่าจะมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ไต้หวัน ทำไมเกาะแห่งนี้ถึงมีความสำคัญขนาดนั้นครับ
ค่ะ เพราะว่าไต้หวันคือคือหัวใจของแนวคิดที่เรียกว่าห่วงโซ่เกาะชั้นที่ หนึ่ง หรือ First Island Chain
ห่วงโซ่เกาะชั้นที่หนึ่ง
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนมีรั้วธรรมชาติขนาดใหญ่ ที่ลากยาวตั้งแต่ญี่ปุ่น ผ่านไต้หวันแล้วก็ลงมาถึงฟิลิปปินส์ รั้วที่ว่านี้แหละค่ะ ที่ทำหน้าที่เหมือนกักกองทัพเรือของจีนเอาไว้ไม่ให้ออกไปสู่มหาสมุทรแปซิฟิกได้อย่างอิสระ
อ๋อ เป็นเหมือนแนวป้องกันทางภูมิศาสตร์
ใช่ค่ะ และไต้หวันก็คือจุดที่สำคัญที่สุดเป็นเหมือนช่องประตูของรั้วนี้
แล้วถ้า
ถ้าจีนสามารถควบคุมไต้หวันได้จะเกิดอะไรขึ้นครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นรั้วที่ว่านี้ก็จะพังลงทันทีเลยค่ะ ประตูสู่มหาสมุทรจะเปิดกว้างให้กับกองเรือของจีน ซึ่งจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่เลย
ครับ
อย่างแรกเลยคือกระทบญี่ปุ่นโดยตรง จีนจะสามารถควบคุมเส้นทางขนส่งทางทะเลที่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของญี่ปุ่นได้เลย
หมายถึงพวกเส้นทางขนส่งน้ำมันอาหารอะไรพวกนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ ทั้งหมดเลย ซึ่งมันอาจจะกระทบความอยู่รอดของชาติญี่ปุ่นได้เลย
แล้วกับฟิลิปปินส์ล่ะครับ
ฟิลิปปินส์ก็จะเจอกับกองกำลังทหารของจีน มาอยู่ใกล้ชายแดนทางเหนือมากๆเลยค่ะ เพราะหมู่เกาะบาตาเนสของฟิลิปปินส์เนี่ยห่างจากไต้หวันแค่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรเอง
โอ้โห ใกล้มากเลยนะครับ
ค่ะ แล้วในระดับโลกนะคะ เรือดำน้ำนิวเคลียร์ของจีนก็จะสามารถเข้าใกล้ชายฝั่งสหรัฐอเมริกาได้ง่ายขึ้นด้วย
ครับผม ฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่ใหญ่และส่งผลกระทบในวงกว้างมากๆเลย วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มาให้ความรู้แล้วก็อธิบายเรื่องที่ซับซ้อนแบบนี้ให้เราเข้าใจได้อย่างชัดเจนมากครับ
ยินดีค่ะ ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ท่านผู้ฟังได้ลองคิดตามนิดนึงนะคะ
ครับ เชิญเลยครับ
จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกัน จะเห็นได้ว่าความขัดแย้งในโลกยุคใหม่เนี่ย มันไม่ได้วัดกันที่ขนาดของกองทัพอย่างเดียวแล้ว แต่มันยังวัดกันที่เทคโนโลยี ยุทธศาสตร์ แล้วก็เอ่อที่สำคัญที่สุดคือเจตนำของคนในชาติ มีข้อมูลชิ้นหนึ่งชี้ไว้น่าสนใจค่ะว่า ประเทศที่เตรียมพร้อมสำหรับสงครามมากที่สุด กลับเป็นประเทศที่มีโอกาสหลีกเลี่ยงสงครามได้มากที่สุด
ครับ
มันเลยเป็นเรื่องที่น่าขบคิดนะคะว่า ท่ามกลางสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไปแบบนี้ ความมั่นคงที่แท้จริงของชาติ ควรจะสร้างขึ้นมาจากอะไรกันแน่
เป็นคำถามปิดท้ายที่ส่งพลังมากครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามนะครับ หากท่านผู้ฟังเห็นว่าการพูดคุยในวันนี้เป็นประโยชน์ ก็กรุณากดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามช่องช่องข่าว สามหกห้า ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการเจาะลึกประเด็นสำคัญๆในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ